สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 นะคะ ซึ่งเป็นของแอดเนาะ ก่อนที่จะเข้ารับชมรับฟังแนวทางนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนี่แหละค่ะ รับชมคลิปรับชมโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เป็นการสนับสนุนช่องอีกหนึ่งทางนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีแต่โชคมีแต่ชัยกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้ 3 ตัวแตกนะคะ เอ้ยแอดคือปังเถอะเฮ้ย870 นะคะ แตก 3 ตัวตรงเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นทำไมช่วงนี้เราฮอตจัง ก็ขอให้ปังอย่างนี้ทุกวันนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่น้อยปกตินะคะ แอดให้ 86 มันมา 9 นะคะ ทุกคนเสียดายมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นของเรา โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับ 0609 นะคะ ยับเยินเลยนะคะ โอ้โห วันนี้หวยออกแต่ 06 กับ 09 เนาะทุกคนเนาะออกปังมากเลยนะคะ เอามาดูกันค่ะแนวทางนะคะ ว่าแอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ เจาะแตก 3 ตัวตรงนะคะ 870 นอยกิจนะคะนอยกิจ 06 กาชาติ 066 090 นะคะ กระจุกเดียวนี่ตัวเดียวนี่ก็คือแตก 3 นอยนะคะ กาชาติ 06 นะคะปกติ 90 นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเน้นมีเน้นอยู่ไม่กี่คู่เนาะVIP นะคะ 06 อีกนะคะโอ้แตก 3 หน่อยเลยนะคะ กระจุกเดียวค่ะทุกคน 70 นะคะ 70 นี่นอยกิจเลยนะคะ ทุกคนหลักร้อยเข้าไปที่ 1 พิเศษนะคะ แต่แอดไม่มี 4 5 นะคะ เลขพี่น้อง เลขแต้ม 10 นะคะ เลขโอ้เลขพี่น้องนะคะ 4 5 แต้ม 10 9 1 นะคะ 01 นี่ก็พี่น้อง 90 นี่ก็พี่น้องเนาะทุกคนป้าดคือโอ้โหดเลยค่ะโอ้แล้วยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งวันพระอยู่นะคะ แนวทางร้านก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเนี่ยอัดคลิปต่อๆกันนี่แหละค่ะ พิเศษนะคะ พิเศษนี่6 91 นะคะ 91 เนาะเม็ดเดียวนะคะ เข้าไปพิเศษนะคะ เต็มเต็มเม็ดเดียวเราแตกนะคะ แล้วแอดก็เขียนซ้ำกัน 2 อันนะคะแอดก็มองอยู่นะคะ เขียนซ้ำกัน 2 อัน จะเขียนไอ้นี่นะคะลืมไปว่าตัวเองเอาเม็ดเดียวขึ้นไปแล้วนะคะ เออเจ้าที่เจ้าทางผลักมือทำไมไม่ผลักมือให้หวยลาวหน่อยนะ FC ยิ่งบอกให้แต่แอดไปนอนนะคะแอดไปนอนแอดจะได้ฝันว่าสันโอ้ยจะเสียข่อยฝันอย่างเฮ้ยเออเดี๋ยวอัดคลิปซะก่อนเดี๋ยวไปนอนให้หรอกค่ะ <laughs> FC ไล่แต่แอดไปนอนค่ะแอดสิได้ฝัน ยังไม่ฝันอะไรเลยค่ะมิดซีรีอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าฝันจะบอกนะคะบ่ฝันก็ทำท่าฝันเอาสัน FC ว่าโอ้ยมันบ่ฝันเนาะจักสิว่าเว้าแนวใดค่ะ ไปบ่เป็นเด้แอดบ่ฝันก็คุ้มให้ฝันเด้เฮ้ยแหม <laughs> ไม่กลัวโดนผีหลอกบ่คะไม่กลัวโดนผีหลอกโอ้เสียดายนะคะ ตัวนี้นะคะ241นะคะ241 240นะคะ นางออก201นะคะเอ้ยเกือบได้เต็มๆอยู่ถ้าตรงนี้เป็น0กรึบนี่201แตก3ตัวตรงเลยนะคะ ทุกคนเอาดีใจกับทุกท่านเสียดายนะคะนอยแยกนะคะนอยแยกนอยปกตินะคะ เสียดายเราหลุดแค่นอยเดียวเองเนาะเฮ้ยเอาแอดปังกว่าเจ้าแม่เด้อเฮ้ยโอ้ยเจ้าแม่กับเขาพ่อเจ้าแม่เนาะเอามาดูกันนะคะฮานอยของวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 นะคะ กันเบิ้ลกันหามทุกคน กันเบิ้ลกันหามนะคะ เพราะว่าวันพระค่ะทุกคนก็วันพระนะคะ โอ้ยวันพระนี่ตัวใครตัวมันนะคะ บางท่านก็แบบว่าอุ้ยรอจัดเต็มๆเลยลาวพัฒนานะคะ ยิ่งน่ากลัวล่ะค่ะ ยิ่งวันพระนี่ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมซึ่งเราก็เบิ้ลหามกันเอานะคะ เพราะแอดจับไม่ได้เบิ้ลได้หามแอดก็เลยไม่ได้เขียนให้นะคะ ทุกคนฮานอยกิจให้ไปที่ 67 พิเศษ 67 นะคะ ปกติ 56 VIP 12 นะคะ กาชาตินะคะ 23 สามัคคี 56 นะคะ แล้วก็พัฒนา 23 นะคะ หลักร้อย 1 2 3 ค่ะ ทุกคนเด่น 1 2 3 นะคะ 1 4 1 5 1 6 1 9 2 4 2 5 2 6 2 9 นะคะ 3 4 3 5 3 6 3 9 12 นะคะ 12 นี่เม็ดเดียวแอดเอามาจากตรงนี้เลยนะคะ แอดมีความรู้สึกว่ามันจะมานะคะเราไม่ได้เขียน 03 มันจะออกไหมคะนี่เอ้ยไม่มาหรอกมั้งเนาะเพราะว่าแอดไม่ได้แทนค่า0 1กับ0แทนค่าเอาเองเด้อค่ะทุกคนใครจะไปนี่นะคะ12นะคะ ทุกคน12มาจากตรงนี้นะคะ23 13นะคะแอดเอาตัวเด่นประกบกันให้นะคะ รู้สึกว่ามันจะมานะคะเซนส์มันบอกนะคะ ไม่รู้ว่าเซนส์ตายหรือเปล่านะคะ นี่เนาะ12นี่นะคะ เด่น 1 2 3 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6ใครไม่กลับหัว9ก็แล้วแต่นะคะ พินิจพิจารณากันดู อันนี้แอดเอาตัวเด่นมาจับนะคะ 04 05 06 09 นี่แอดก็แทนค่าตรงนี้ให้นะคะ 14 ก็เป็น 04 15 ก็เป็น 05 16 ก็เป็น 06 ไม่ได้ค่ะ มันเป็นกิ๊กกระชู้กันนะคะทุกคน เอามาดูตารางนะคะ 135 นะคะ 2469 นะคะ 123 126 153 156 นะคะ 423 426 453 456 เลขสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปที่เราจุดนะคะ ยังไม่ออกเลยค่ะ ลาวพัฒนาก็มาแค่ 2 นะคะ มาแค่ 2 แปลงเป็น 27 แต่หวยออก 28 นะคะ ถือว่าเลขออกสูงอยู่นะคะ เอาวันพระนี้คนไปสูงนะคะ คนไปสูงกันหมด ไป 89 กันหมดนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ คนดัก 89 หมด ห่วย ไม่ใช่จะออกไอ้นี่บ่ค่ะ มีแต่คนดัก 89 89 เนาะ พากันไปดักแต่ 89 แล้วสิออกเลขต่ำซะได้บาด โอ้ เดาเอาค่ะ เอาตัวใครก็วันพระเนาะ ไม่เห็นนางทิ้ง 89 เลยนะคะทุกคน เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้เด้ ไม่เห็น แอดก็ไม่เห็นนางจะทิ้งเลยนะคะ วันพระนะคะ ถูกหวยนั่นแหละ ลองดูค่ะ โอ้ย ง่วงนอน ง่วงนอนแล้วค่ะทุกคน ง่วงนอนแล้ว <laughs> เอฟซีว่าไปนอนค่ะ แอดไปนอน มีแต่สิให้แอดนอน เอฟซีก็ได้ โอ้ย แล้วสิให้แต่ข้อยฝัน แต่ละมื้อแต่ละเดย์ บ่ฝันหยังเลยค่ะ มิดซีดีอยู่ ถ้านอนก่อนเด้อ ง่วงอยู่ค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปแนวทางก่อนนะคะ แนวทางก็ทยอยปล่อยนะคะทุกคน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดู ชอบจัดขัดผ่านค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด เอาแคปเอาเลยนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นแนวทางของหลานนะคะ เอ๊ะ ก็ทยอยปล่อยนี่แหละค่ะ เลขธงเลขธูปอะไรก็ว่าไป อย่าลืมมาลุ้นกันเด้อวันพระ เอาไม่แน่นะคะ วันพระแถมตรงกับวันหวยออกด้วยนะคะ เอาเผื่อเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เป็นฝัน แต่ให้เป็นเลขตัวธูปเลยนะคะทุกคน แอดสิเอามือใดจับ ว่าจะให้น้องกาแฟจับนะคะ น้องกาแฟอารมณ์ไม่ดีนะคะ น้องกาแฟไปบู๊มาค่ะ น้องกาแฟ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หมานเฮงปังกันนะคะ หมานเฮงปังกันเลยนะคะ พอไปวัดไปวากันได้ไหมเนาะ เอาขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ